จังหวัดสมุทรปราการ ภายใต้การนำของนายศุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้ประกาศวาระจังหวัด เรื่องการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างหน่วยงานเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้บูรณาการในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการ ผ่านโมเดล ปักหมุดแก้จนคนสมุทรปราการ ซึ่งบูรณาการบริการแบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service ในระดับพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้กลไกช่วยเหลือสังคม โดยมีประชาชน หมู่บ้าน ชุมชน และตำบลเป็นศูนย์กลางในการแก้ปัญหา ผนึกพลังร่วมกับ บวร ช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาจากข้อมูล EP Map ทั้ง 5 มิติ ซึ่งจังหวัดสมุทรปราการมีครัวเรือนที่จะต้องให้ความช่วยเหลือจำนวน 3,554 ครัวเรือนดังนี้ มิติด้านสุขภาพจำนวน 1,094 ครัวเรือน มิติด้านความเป็นอยู่จำนวน 635 ครัวเรือน มิติด้านการศึกษาจำนวน 130 ครัวเรือน มิติด้านรายได้จำนวน 2,558 ครัวเรือน และมิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐจำนวน 14 ครัวเรือน ซึ่งทุกครัวเรือนได้รับการช่วยเหลือทั้งหมดแล้ว ถือเป็นความสำเร็จที่เกิดจากการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคเอกชน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับการดูแล ช่วยเหลือ และส่งต่อได้ตรงตามความต้องการจนสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง